สวัสดีครับแฟนๆหนังกลางแปลงทุกท่านนะครับวันนี้ช่องรวมเรื่องราวหนังกลางแปลงของเรานะครับ ก็ จะมาแนะนำหน่วยหนังกลางแปลงกันเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็เป็นหน่วยอยู่ที่อำเภอโซ่พิสัยจังหวัดบึงกาฬนะครับ หน่วยนี้ก็คือแทรกเตอร์ภาพยนตร์นะครับ ซึ่งเป็นหน่วยหนังอีกหนึ่งหน่วยนะครับที่ทางช่องเรา จะนำมารวบรวมไว้ที่ช่องอีกหนึ่งคลิปนะครับ ซึ่งหน่วยนี้ก็ เป็นหน่วยหนังกลางแปลงที่ใช้ด้วยระบบดิจิตอลนะครับ รถหน่วยก็จะ มีสีฟ้าๆนะครับ เป็นรถ6ล้อช่วงยาวนี้นะครับ ซึ่งเบอร์โทรติดต่อนะครับ ก็เห็นเด่นชัดนะครับ บริเวณรถก็มีนะครับ แล้วก็ทางช่องเราก็จะทิ้งไว้ที่ใต้คลิปให้อีกช่องทางหนึ่งนะครับ ซึ่งหน่วยแทรกเตอร์ดิจิตอลนี้ก็เป็นหน่วยหนังกลางแปลงนะครับ อยู่ที่จังหวัดบึงกาฬนะครับ ซึ่งในเขตบึงกาฬนี้หน่วยหนังกลางแปลงก็มีไม่เยอะนะครับ ก็มีหน่วยนี้อีกหนึ่งหน่วยนะครับ ที่ยังรับใช้ พ่อแม่พี่น้องแฟนๆหนังกลางแปลงในแถบนั้นอยู่นะครับ ซึ่งท่านใดนะครับที่อยากจะติดต่อหนังกลางแปลงสักจอหนึ่งนะครับ ในหน้างาน ปีนี้แล้วก็ปีถัดๆไปนะครับ ก็แนะนำเลยครับแทรกเตอร์ภาพยนตร์นะครับ สาขาโซ่พิสัยจังหวัดบึงกาฬนะครับ ซึ่งมีหนังใหม่ๆนะครับไว้คอยต้อนรับเจ้าภาพกันมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไทยจีนฝรั่งนะครับ มีให้ชมกันทุกรูปแบบเยอะมากนะครับ ก็ลองโทรไปสอบถามแล้วก็ติดต่อว่าจ้างกันได้นะครับสำหรับหน่วยแทรกเตอร์ภาพยนตร์นะครับสำหรับคลิปบางส่วนนะครับที่นำมาก็เป็นระบบแสงสีเสียงนะครับ เสียงดีภาพชัดนะครับ ก็ไม่ผิดหวังนะครับสำหรับแฟนๆหนังกลางแปลงนะครับ ที่อยากจะ หาหนังกลางแปลงสักจอครับไปสมโภชในงานของท่านนะครับ ก็แทรกเตอร์ภาพยนตร์นะครับ จังหวัดบึงกาฬครับ ซึ่งภาพประกอบนี้นะครับ ทางช่องเราก็ขอขอบคุณนะครับ ทาง Facebook นะครับแทรกเตอร์ภาพยนตร์ด้วยนะครับ ก็กดเข้าไปดูรายละเอียดกันได้นะครับ แค่ค้นหาคำว่าแทรกเตอร์ภาพยนตร์ก็ขึ้นแล้วนะครับสำหรับหนังกลางแปลงหน่วยนี้นะครับ สำหรับคลิปของเรานะครับ ในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชื่นชอบ การนำเสนอช่องเรานะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดแชร์กันให้หน่อยนะครับ ก็มีหลายช่องทางนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter นะครับ หรือ TikTok นะครับ ก็มีลงคลิปกันแล้วนะครับสำหรับคลิปในวันนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ